เดี๋ยวเราจะทำการเช็ดลิ้นกันนะครับผม
ร้อนอ่ะ
วายุอาปากเร็วอ่า
ร้อน
เช็ดลิ้นเช็ดลิ้น
มานี่ก่อนขึ้นขึ้นมา อือ แม่ดูลิ้นหน่อย
ดูลิ้นหน่อยดูลิ้นหน่อย
ไหน ไม่อ้าปากเลย อ
อ๋อนี่คือืเขาเอาเข้าไปขูดขูดใช่ไหมใช้ผ้าก๊อซเล็กๆทำให้ไปขูดลิ้น
ม อืม อืมอืม
ขูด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 
อืม
อื อ แย่
ปากเปิดอะไรวะเนี่ยดำ
แค่เนี้ย
ๆยังดิยังมีอยู่เลยเห็นแบบฝ้า
อ๋อ
ๆเออถ้ากินนมแม่ไม่ได้แต่ว่าถ้ากินนมผสมนะคะปล่อยลิ้นเป็นฝ้าเยอะมันจะเป็นเชื้อราที่ลิ้นนะลูก
อือ
อืมอืม อืม อืมไม่ค่อยได้เช็ดหรอก ว่าชอบร้องก่อน ไหนดูดิไหนดูดิ
ต้องทำตอนอารมณ์ดีเนี่ย
เอ้ยเอ๊ะปากดิ
ถ้าอารมณ์ไม่ดีนี่เช็ดไม่ได้เลยเนี่ยอ้าปากเลยอ้าเช็ดเช็ดเช็ดเอาล้วงเข้าไปแล้วก็
เอ๊ะขอดูลิ้นกันขอดูลิ้นกั
ปาดลิ้น เอ๊ะตัว
น ไม่ได้ถ้ามันแลบลิ้นกว้างๆจะ
เอ๊ะแลบลิ้นเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะเรียบร้อย
ไม่ได้อ่ะลิ้นกัน
<laughs> นึกว่าเป็นนมมาสิจะดูดสิหลอกหลอกก่อน
เอ๊ะ
หลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อ
เอ๊ะ
ยัดเข้าไปจะหัวปาดลิ้นนะ
อ่า
ปาดสักกี่ทีดีเนี่ย
อืมอืม
อ๋อแล้วเขาก็ดูดนะ
อื
มันก็ขูดลิ้นไปเรื่อยอ่ะ
ม อืม
อืม
อืม เช็ดกระพุ้งด้วยเช็ดกระพุ้งแก้ม
หลอก พุงแก้มเนี่ยอ๋อ
เออเออเช็ดเหงือกเออ
อ๋อพอกินนม นมวัวนมอะไรพวกนี้มันมีเศษนะ
เออเป็นคราบนะ
เหมือนเป็นคราบที่เกาะตามข้างๆขวดนม
เออ
ปล่อยไว้นานก็สกปรก
เออ
เหมือนแปรงฟันเลย
เออเออ ประมาณนั้นแหละ
อืม
อืม
อ่า
อืมหมดเลย
ปาก ปากสะอาดขึ้น
ไหนดูสิ
ดีขึ้นบ้างอ่ะ นี่เช็ดปากข้างนอกจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แม่ดูหน่อยแลบลิ้นหน่อย
อ่ะอ่ะแลบลิ้น เฮ้ยลิ้นดีขึ้นแล้ว
ยังข้างในยังเป็นขาว
อ๋อข้างในขาวอยู่
ไหนนะ
เฮ้ยเออข้างในยังขาวอยู่ อืม สู้กันเอาสู้กัน ดูดเลยนึกว่านมมาดูดดูด
เหงือกกัดด้วยดูดิ
กัดด้วยสู้
อืมเอาเหงือกกัดเอาเหงือกกัด
<laughs> เอาเหงือกดุนเลยดิ